อ่ะโอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Minecraft modpack Stone Block 3 กับผมอีกแล้วเนาะโอเคนะครับ ใน part นี้เรามีเป้าหมายกันเนาะ ในการที่จะทำตัวของ เขาเรียกเครื่องปั่น แรงปั่นเครื่องปั่นจักรกลด้วยไฟฟ้า อะไรประมาณนั้นเนาะโอเค ก่อนอื่นมารีวิวตรงนี้กันก่อนดีกว่าเนาะตรงนี้คือไก่นะ เห็นไหมข้างหลังก็จะเป็นไก่เนาะ คือไก่แบบ ทุกตัวเลยนะ คือแบบไก่ทุกตัวจริงๆนะ ขาดแค่ไก่น้ำกับไก่ที่เป็น smart chicken มั้ง คือไม่ได้เอามาใส่เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการมันเยอะขนาดนั้นเนาะ โอเค อันนี้คือไก่แบบ เยอะมากนะ คือแบบผลิต item แบบทั้งหมดเลยนะ เป็น10 10 10หมดทุกตัวด้วยเนาะ โอเค แล้วก็ตัว drawer ตัวนี้เนาะ อัปเกรดเป็น Netherite อัปเกรดทุกอันเลยด้วยนะอ่ะใส่อย่างละ3เนาะ ก็คือเก็บได้แบบ billion อะ เนี่ยแบบ 1.4 billion อะ แบบ เยอะมากนะ เยอะมากๆ โอเค เดี๋ยวห้องนี้มันจะอลังการกว่านี้อีกเนาะ เพราะงั้นเดี๋ยวรอดูกันเลยนะ รอดูกันได้เลยเนาะ ห้องนี้มันจะอลังการเวอร์ๆเลยเนาะ โอเค มา เดี๋ยวเราไปที่เป้าหมายของเรากันดีกว่าเนาะ วันนี้เราจะทำตัวของ เครื่องปั่น เครื่องปั่น นั่นแหละ เป็นเครื่อง มันคือเครื่องปั่นอะไร ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดมันว่ายังไงดีเหมือนกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรา search ใน mod create ก่อนเนาะ มันจะมีชื่อว่า จริงๆมันอยู่ใน quest ด้วยนะ มันอยู่ใน quest ด้วย ตัว create เนาะ นี่มันคือ electric motor เนาะ โอเค ซึ่งใช้วิธีการ craft แบบนี้เนาะเราต้องมี copper spool ใช่ไหม มอเตอร์ โอ้ เดี๋ยวนะ มือลั่น มอเตอร์ โอเค electric motor ใช้อันนี้3อัน ใช้ iron rod เรามีอยู่ไหมเหรอ นี่ไง เราเคย craft ไปเยอะมากเลย โอเค แล้วก็มี capacitor ขาด zinc sheet กับ iron sheet เนาะ ไม่ใช่ iron sheet หรอ copper เหรอ copper sheet แล้วก็ทำตัวของ capacitor เรียบร้อย capacitor เนาะ ต่อไปก็ brass sheet brass ไม่พอเนาะ brass มันทำมาจากอะไรนะล่ะ copper กับ zinc ใช่ไหม นี่มีแบบเป็นพันอันเลยนะ เยอะมาก ซิงค์ โอเค อ่าฮะ แล้วก็เอามาใส่ไอ้เครื่องนี้ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็รอมันนะฮะ blast sheet ใช่ไหม ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เราต้องเอาตัว crafter มานี่เนาะ crafter ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปวางตามรูปแบบมันก่อนเนาะ ก็คือ โอเค ประมาณนี้เนาะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เราจะเอาไอ้นี่ออก แล้วก็เอาอันนี้วางแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ปรับนิดนึง โอเค แบบนี้เนาะ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปหลอมตัวของ blast กันต่อ ปึ๊บ เฟือง เฟือง เฟืองเล็ก มา แล้วก็ อ๋อ เราไม่มีเฟืองใหญ่เหรอ ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ ขอจัดการเฟืองแป๊บนึง อ่าฮะ เดี๋ยวนะ เอ เอ๋ ตรงนี้มีท็อตอยู่ ไม่เกี่ยว เราวางเฟืองยังไงได้บ้าง แบบนี้เนาะ โอเค แบบนี้ก็ได้ อ่ะ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ แบบนี้ อ่ะ โอเค มันจะหยุดก็ไม่แปลกเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าพลังงานน่าจะเต็ม เพราะงั้นเราจะ ลดมันหน่อย ตัดอันนี้ก่อน โอเค อีกหนึ่งได้ไหม ก็ได้ โอ้ เยี่ยม แล้วก็เราก็จะไปเอาตัวของตัว blast อ่ะ blast มา โอเค เรามี2บล็อกกับ4 ingot เนาะ บล็อกมันจะเย็นช้ากว่านะ อ่าฮะ โอเค blast sheet เราต้องการเท่าไหร่นะ6อันเนาะ โอเค แค่นี้ของก็น่าจะครบแล้วเนาะ อ่ะ ใช่ไหม เราวางอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อันนี้ไว้ตรงนี้ใช่ไหม blast sheet ไว้แบบนี้ capacitor แล้วก็ข้างบนคือ อ๋อ andesite alloy อ่ะ andesite alloy ใส่เข้าไป แล้วก็รอ นะ อย่างช้าๆ เร่งได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว ก็เศร้าอยู่นะ ผมต้องการในเครื่องนี้อีกเยอะมากๆเลยนะ เดี๋ยวไปคราฟหลังไมค์แล้วกันเนาะ โอเค ก็คือไอ้เครื่องนี้มันจะต่อกับตัวของไฟฟ้าเนาะ แล้วสามารถผลิตตัวของ แรงหมุนได้นะ ซึ่งมันผลิตได้เยอะพอสมควรเลยเนาะ ถือเป็นเรื่องที่ดี มา ออกมาลูก เร็ว จืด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  มา บุ้ง โอเค นี่นะฮะ อ่ะ เด้งมา เรียบร้อย quest เรียบร้อยเนาะ โอเค เชนคิว อีกแล้ว เอ็งอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะหมุนได้เร็วสักเท่าไหร่กันเชียวนะ ขอตัวนี้ก่อน อ่ะ สมมุติว่าผมต่ออันนี้แล้วกัน แล้วก็ผมมี flux point อ่ะ ผมมี flux point ปึ๊บ อ่ะ เรามี flux point เนาะ เราก็เสียบเลย สักที่หนึ่ง เสียบปุ๊บ นี่นะ มันจะจ่ายพลังงานเนาะ โอเค แล้วเราสามารถแบบเพิ่มแรงหมุนได้นะ แบบ 256 รอบต่อนาที แบบรืด แบบเร็วมากเนาะ เออ นี่แหละ เจ๋ง แบบอย่างเร็ว แบบงืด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 เลยนะ <laughs> โอเค ประมาณนี้สำหรับเครื่องนี้เนาะ เรียกได้ว่าโคตรเร็วนะ แต่มันผลิตได้แค่แบบ 8,192 เองเหรอ เร็วกว่านี้ได้ไหมอะ เอ๊ะ หรือว่าถ้าสมมุติว่าเราแบบย้ายไปที่ที่แบบว่ามันใช้แบบพลังเยอะกว่านี้ เก็ตปะ ถ้าเราย้ายมันมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วแบบเราต่อนี้ใช่ไหม แล้วต่อกับเฟืองนี้ จ่ายพลังงานไป หมุน 256 อ๋อ มันก็ได้แค่8,192 เออ มันได้แค่นั้นอะ อืมฮึ แย่อยู่นะ แต่แบบเร็วมาก แค่นี้ก็เร็วชิบหายแล้วเนาะ โอเค เร็วจนไม่รู้จะเร็วยังไงล่ะ เดี๋ยวพวกนี้เก็บก่อน อ่ะ โอเค อันนี้มา ใช่ไหมเราเหลืออีกบล็อกหนึ่งเนาะ blast เนี่ย ประเด็นคือเราปั๊มมันไม่ได้เนาะ อันไหนที่ไม่มี AMC เราปั๊มมันไม่ได้เลยเนาะ โอเค ประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวแขนกลเนาะ แขนกลมันคือตัวนี้นะ อ่ะ Mechanical arm เนาะ ก็แขนกลนั่นแหละ Mechanical arm วิธีการ craft คือใช้ blast sheet ใช้ precision mechanism เนาะ แล้วก็ blast case เนาะ โอเค เราทำ blast sheet ก่อน 3 อันเนาะ เรามีอันนี้อยู่แล้วนะ precision mechanism เนาะ แล้วก็เราขาดแค่ blast casing เนาะ ไม้ โอเค มานี่ เรามีขวานในตัวบ้างไหม เหมือนจะไม่ โอเค อ่ะ X เฮ้ย เราไม่มีขวานเลยเหรอ บ้าบอ งั้นคราฟขวานหน่อย ส่วนไอ้แพ็กเซลอันนั้นผมพังไปแล้วเนาะ คือแบบมันพังไปแล้วอะขี้เกียจซ่อมด้วยเนาะ โอเค เราจะใช้เหล็กแล้วกันนะ ขวานไม่น่าจะได้ใช้เยอะ มีแผนว่าจะทำแพ็กเซลอันใหม่อยู่ แต่ว่ายังไม่มีเวลาเนาะ ยังไม่รู้ว่าจะใช้อะไรทำด้วยแหละ อยากได้อันที่มันทนๆนิดนึงเนาะ โอเค blast casing เนาะ อ่ะ Mechanical arm ส่วนวิธีใช้ก็ ขออันนี้ก่อน มา พี่บั๊กหรืออะไรอ่ะ <laughs> คือแบบมันไม่หยุดหมุนอะโอเค เดี๋ยวเราจะวาง Mechanical arm เนาะ อ่าฮะ มันเซตยังไงวะ When multiple output available อันนี้คือ อ๋อ แล้วเราจะเซตมันยังไง เดี๋ยวนะ งง โอเค สมมติว่าผม ใส่เครื่องปั่นไฟไว้ใช่ไหม เอาใส่เครื่องปั่นไฟไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะ โอเค ปลั๊กไฟเราอยู่นี่เนาะ แล้วแบบหมุนจืดเลยแบบเร็วๆเนาะ แล้วก็ เราจะต้องทำตัวของ เดี๋ยวนะ create gear เราต้องใช้ gear box ใช่ไหม ต้องใช้ตัวของ vertical gear box ด้วย เปล่าวะ เดี๋ยวนะ เอาอันนี้มาก่อน สมมติว่าผมอันนี้ใส่อันนี้เข้าไปใช่ไหม แล้วเราก็ต้องทำให้มันเป็นแนวนอนใช่ปะ ไม่ อุ้ยอุ้ย มันหมุนสลับด้าน ใจเย็นลูก เดี๋ยวทำไมอันนี้มันไม่เข้าไป อ่าฮะโอเค เดี๋ยวนะแป๊บนึงสักครู่นะครับ เราจะทำให้มันหมุนกลับด้านได้ยังไง หรือว่าเราทำแบบนี้แล้วก็หมุนอันนี้ได้ไหมได้โอ้ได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 ้ แบบนี้ก็แจ่มอยู่ หมดปัญหาแล้วเนาะ เสียบปุ๊บมันหมุนแล้วยังไง right click อ๋อ select belt depot funnel and other block right click them while holding mech อ๋อต้องถือ mechanical arm ไว้ที่มือก่อนใช่ปะ อ่าฮะ โอเคเดี๋ยวเราวางสมมติเราวางอันนี้ใช่ปะ แล้วแบบเราวางแบบไม่ใช่ อ่ะ แบบนี้เนาะแล้วก็ ปึ๊บ อืมฮึอ่ะแบบนี้ โอเคอันนี้คือเซตบล็อกเนาะ แล้วก็ take item from belt อ๋อ ก็คือ เรากดชิปคลิกขวา ถ้ามันเป็นสีเหลืองก็คือเอาไอเทมมาปล่อยไว้ที่อันนี้ ถ้าสมมติเป็นสีฟ้าก็คือเอาไอเทมจากตรงนี้ get ปะ ไม่แน่ใจว่า get ไหมนะ แต่น่าจะประมาณนั้นแหละ โอเค หมุน แล้วถ้าสมมติว่าผมทิ้งไอเทมไว้ตรงนี้ นี่ โอเค โห มันหยิบแล้ว นี่แหละ อ้าว อ๋อ มันมีบั๊กด้วยเนาะ เออ โอเค โอเค ประมาณนี้นะ คิดว่าเราจะได้ใช้มันกันค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ว่า ไม่ใช่ตอนนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเก็บไว้ทำหลังไมค์เนาะ น่าจะใช้ระยะเวลาในการคิดพอสมควรเลย อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำสิ่งที่เราค้างกันไว้เนาะ จาก คลิปก่อนหน้านี้นะ ของ Mod Power เนาะ ก็คือตัวของ Energy Rod Nitro เนาะ กับ Furnator ที่เป็น Nitro นะ เราต้องทำตัวของ Nitro Crystal เนาะ Nitro Crystal ใช้ Nether Star นะ Block of Redstone 2 อัน แล้วก็ Blazing Crystal เนาะ อ่ะ อย่างแรกเดี๋ยวเราหา ไอเทมของ Mod Power ก่อนนะ Blazing Crystal ได้จากการทำแบบนี้ อ่ะ แล้วก็ Redstone ใช่ไหม Redstone เราก็มีเยอะเนาะ 2 อัน แล้วก็ Nether Star ผมไปฆ่า Wither ไปแล้วนะ อ่ะ ผมไปฆ่า Wither ไว้บ้างแล้วเนาะ เราก็จะได้มานะ อ่ะ เราก็จะใส่ไป แล้วก็ผมไปฆ่า Wither มาแล้ว แล้วก็เอา Nether Star มาปั๊มในนี้แล้วเนาะ ผมก็มี Nether Star เยอะพอสมควรตอนนี้ ใช้ 20 ล้าน FE นะ ในการจ่าย ก็ถือว่าเป็นราคาที่แรงใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะทำเพิ่มอีกสักอันแล้วกัน นะ Redstone ใช่ไหม ทำ2อันแล้วกันเนาะ Redstone Nether Star โอเค แล้วก็ Blazing ตัวนี้ อ่ะ 2อัน โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ เราทำครั้งหนึ่งเราจะได้ทั้งหมด 16 อันนะ ซึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำตัวของ Nitro Capacitor กันก่อนเนาะ ทำ capacitor ขนาดใหญ่ โอเค ตัวนี้ อ่ะ Nitro Capacitor ปึ๊บ โอเค 2 อันแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราทำตัวของ Energy Rod ก่อนดีกว่าเนาะ ปึ๊บ ครับมา บึ้ง เรียบร้อยนะ Nitro Energy Rod ก็มันก็จะเร็วขึ้นมากๆเลยเนาะ อัตราการโอนถ่ายพลังงานก็น่าจะประมาณ1ล้านใช่ไหม อ่ะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราทำตัวนี้เพิ่ม อ่ะ capacitor เพิ่มเนาะ แล้วก็ ตัว furnator นะ เดี๋ยวเราเอาตัว furnator มาอัปเกรดกัน ขาดอันนี้ อ่ะ โอเค furnator nitro นะ ผลิตพลังงานได้ 40,000 FE ต่อ tick เนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดระบบ เขาเรียกอะไรนะ ระบบเก็บพลังงานของเราด้วยเนาะ เพราะว่าตอนนี้คิดว่ามัน แบบยังไงอะ คือแบบมันยังน้อยอยู่อะ มันยังน้อยอยู่เนาะ เรียกแบบนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวผมจะเอาตัว นี่ตัวใหญ่เลยเนาะ ตัวนี้นะ พวกนี้ปั๊มไม่ได้เนาะ โอเค พวกนี้ปั๊มไม่ได้ โอเค ตัวนี้ตัวใหญ่เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าไอ้เครื่องนั้นกันนะ เราก็จะได้ที่เก็บพลังงานที่มีขนาด 128 ล้าน FE นะ มาแบบจำนวนมากเลยเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ อ่ะ เอามาใส่ไว้ตรงนี้ มันจะใช้ 580,000 เนาะ MEC EMC ในการทำ1อันนะ อันนี้เรียบเฟส โอเค ใส่ไปที่รู้สึกขยะมากเลย โอเค สิ่งที่เราจะใช้ก็คือเราจะใช้ Block of Emerald เนาะ หรือ Netherite ดิ เรามี Block of Netherite อยู่เท่าไหร่ มีเยอะอยู่ ไป ใส่เข้าไป โอ้ ได้มา 49 อัน เอามาอีก ไม่เป็นไร เดี๋ยวไก่เราก็ปั๊มให้เรื่อยๆเนาะ ประมาณนี้ก่อนก็ได้มั้ง เดี๋ยวนะแป๊บนึง เอ๊ะ โอเค ประมาณนี้ก่อนก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปวางกันนะ แบบเป็น คลังบรรจุพลังงานแบบใหญ่มากนะ โอเค เดี๋ยวนะเราย้ายที่บรรจุพลังงานนิดนึงดีกว่า เราจะย้ายมาไว้ตรงนี้ละกัน ตรงกลางเนาะ โอเค อันนี้เอา controller นะ เอาไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ อันเล็กอันนี้เดี๋ยวนะ มันจะมีอันเล็กอยู่อันหนึ่ง อันนี้เนาะ อันเล็กอันนี้เราคิดว่าจะไม่ใช้แล้วนะ เพราะว่ามันเก็บได้น้อยเนาะ โอเค เราจะใช้แต่อันใหญ่นะ โอเค วางไป ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แบบนี้นะ วางแบบ ให้หมดเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวผมค่อยไปเซตทีหลังแล้วกันนะว่าเซตพวก network เนี่ย เสียดายที่มัน set all ไม่ได้เนาะ ถ้า set all ได้ก็จะดีมากเลยนะ ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่แบบเก็บพลังงานนะ ของเรานั่นเองแบบเยอะมากนะ แบบ โอเค ประมาณนี้ เราก็เดี๋ยวเราก็ต้องค่อยๆเซตไปทีละอันเนาะแบบนี้นะ ให้มันเก็บพลังงานได้เยอะขึ้น โอเค เดี๋ยวผมอย่างที่บอกนะครับผม เดี๋ยวผมไปเซตหลังไมค์แล้วกันเนาะ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคนะครับ ในคลิปนี้เนาะ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวผมไปทำระบบ automation เพิ่มเติมเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะว่าโลกแห่งหินอันเนี้ย มันจะกลายเป็นแบบไหนเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย